คุณผู้ชมค่ะไปต่อที่เรื่องนี้กันมากดีกว่า เป็นตาเอ็นดูเอ็นดูคุณผู้ชมค่ะ น้องภณค่ะ นักแสดงหนุ่มหล่อของเรานั่นเองนะคะ
อืม
สงกรานต์ปีนี้ได้พักถ่ายละครสองวันก็เลยทำตัวน่ารักนิดนึงขอกลับไปไหว้คุณยาย
อืม ไปไหนอะ อุ๊ย เอ็นดู
ที่บ้านน่ารักน่าเอ็นดูจริงๆคุณผู้ชมค่ะ แล้วเราก็เพิ่งรู้นะคะว่าหนุ่มภณเนี่ยเขามีเชื้อมอญจ้ะ
อืม
เลยเป็นพระเอกตาหวานหน้าคมได้เชื้อมอญมาแบบนี้
อ๋อ อา
หนุ่มภณค่ะเขาก็เปิดใจนะคะกับพี่แจ๊กกะรีนว่าตอนนี้ลุยถ่ายทำละครสองเรื่อง แถมแต่ละเรื่องก็เป็นละครแนวแบบย้อนยุคค่ะ ต้องถ่าย outdoor ตากแดดตลอดเลย คุณผู้ชมเขาไม่ได้ตากแดดมาแบบว่าแค่เดือนสองเดือน ตากแดดมาเป็นเวลาเก้าเดือนแล้วคุณผู้ชม
ฮะ
เอ อ ถ้าเป็นหมูนี่ตากแดดเดียวไม่พอแล้วเนี่ย
เออ
หลายแดดแล้วเนี่ย
อุ๊ยอร่อยแล้วเนี่ย
เรียกว่าทำงานหามรุ่งหามค่ำค่ะ จนตัวดำไปหมดแล้วเนี่ย ซึ่งภณเองก็มีวิธีดูแลตัวเองไม่ให้ป่วยด้วยโรคลมแดดนะจ๊ะ และความปังก็คือตอนนี้ภณมีละครเตรียมลงจอสามเรื่องด้วย
จ้ะ
โอ้โฮ
กันคุณพี่ รีรันอยู่อีกสองเรื่องเรียกว่าฮอตจนแบบไม่มีพักจริงๆแฟนๆได้เห็นหน้าตลอดเลย ซึ่งพอหนุ่มหยุดช่วงสงกรานต์ค่ะ ก็รีบกลับไปกราบคุณยาย
ค่ะ
ส่วนของฝากที่ให้หนุ่มภณบอกเลย เฮ้อ
อะไรจ๊ะ?
ไม่มีอะไรจ้ะนอกจากละครที่ตัวเองเล่น เอ้า เพราะว่าคุณยายเขาชอบดูละครหลาน
อา
แต่คุณหลานชายเนี่ยกลับไปเออหาก็ดีใจแล้วนะคะ ไปฟังเสียงหนุ่มภณกันหน่อยค่ะ
เออ
บ้านยายไปกินข้าวแช่ตามวิถีมอญอะไรเงี้ยเพราะเป็นเป็นมีเรามีเชื้อมอญด้วย
ชมหลานไหมคะแบบหลานดังหล่อขนาดนี้
ยายบอกว่านี่มันถ่ายมากี่ปีแล้วตอนนั้นแก้มป่องมากเลยนะอะไรเงี้ยที่ผมดำอ่ะเพราะว่าดำเพราะว่าถ่ายละครนะเพราะมันโดนไอแดดเยอะเอาดอหมดเลยไม่มีห้องแอร์เลยครับผมครับ
สตงฮิสโตกเป็นห่วงตัวเองไหมนั่น
อ๋อผมส่งทีมงานมากกว่าไม่ไหวนะอากาศคืออย่างเงี้ยอยู่นอนอยู่บ้านดีกว่าผมว่ามันร้อนมากนะ
เออ
แหมน่ารักเนาะ
เป็นหลานที่กตัญญูสุดๆ เวลาถ้าเกิดว่ามีเวลาว่างก็จะ
อืม
ค่ะ
กลับไปหาญาติที่บ้านอยู่ตลอด
เป็นคุณยายคุณยายปลื้มใจเนาะปลื้มใจแทน